ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่5พูดเรื่องเงินแล้วผิดใจกันเปล่าๆเรื่องราวในอดีตช่างเหลวไหลและน่าหัวเราะสิ้นดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดจริงๆหลิงยวนรู้สึกปวดใจเมื่อนึกถึงมัน ทว่าจางเลี่ยเฉินกลับไม่ยอมรับตอนนั้นฉันก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้นเองใครจะไปรู้แล้วว่าแกจะทำจริงๆหลิงยวนยกมือห้ามอีกฝ่ายไม่ยอมรับก็ช่างเถอะเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องเหลวไหลพวกนั้นอีกไม่ต้องพูดแล้วละลุงเธอมาทวงหนี้ผมถึงนี่แล้วต้องจัดการเรื่องนี้ก่อน จางเลี่ยเฉินสงสัยนี่แกไปยืมเงินมาจากเธอ1 ล้านมุกจริงๆเหรอ ยืมเหรอความคิดของหลิงยวนคล้ายล่องลอยออกไปพูดให้ฟังดูดีมันก็คือการยืมแต่แทนที่จะบอกว่ายืมควรจะบอกว่าตอนนั้นฉินอีเห็นว่าเขาขัดสนเรื่องเงินก็เลยยืนกรานที่จะให้เขามาจะดีกว่าแล้วก็น่าจะเป็นการแอบแอบให้ด้วยทางฉินเต้าเปียนน่าจะไม่รู้แน่ไม่อย่างนั้นหลังจากที่ฉินเต้าเปียนจัดการกับเขาแล้วมีหรือที่จะไม่ทวงเงิน1 ล้านมุกนั่นกลับไป เมื่อเห็นเขาไม่พูดอะไรดูท่าเรื่องนี้คงจะจริงดังว่าจางเลี่ยเฉินยื่นมือออกไปแล้วเงินล่ะ เงิน1 ล้านนั่นไปไหนแล้วไปไหนแล้วอย่างนั้นเหรอหลิงยวนจำได้ว่าตอนที่เขาเพิ่งออกจากเมืองปู่เชวี่ยอไปได้ไม่นานเงิน1 ล้านมุกนั่นก็ไม่เหลือแล้ว ตอนที่เพิ่งออกจากเมืองปู่เชวี่ยอก็ไปเจอเข้ากับคนชั่วระหว่างทางทรัพย์สินเงินทองที่อยู่บนตัวถูกชิงเอาไปหมดเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดโชคดีที่ได้คนลึกลับผู้หนึ่งช่วยเหลือเอาไว้ คนลึกลับผู้นั้นยื่นมือเข้าช่วยเหลือรักษาอาการบาดเจ็บของเขาจนหายดีทั้งยังรับเขาไว้เป็นศิษย์อาศัยวิชาแปลกประหลาดชล้างสิ่งแปลกปลอมภายในร่างกายให้เขาหล่อหลอมเส้นปราณภายในร่างกายขึ้นมาใหม่ทำให้เขามีร่างกายที่เหมาะสมแก่การบำเพ็ญเพียรทั้งยังถ่ายทอดวิชาประหลาดให้จากนั้นก็ยังแนะนำเขาบอกให้เขาไปยังเมืองหลวงช่วยให้เขาสอบเข้าหลิงซานได้และกลายเป็นนักเรียนของสถาบันอันดับหนึ่งแห่งดินแดนเซียน เรียกได้ว่าคนลึกลับผู้นั้นคือผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเขาทว่าจบจนวันนี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าอาจารย์ลึกลับผู้นั้นเป็นใครกันแน่ นับแต่ที่จากกันในตอนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เคยพบกันอีก ใช้ไปหมดแล้วหลิงยวนตอบส่งไปบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องให้ลุงเฉินรับรู้ก่อนจะวกกลับมาประเด็นเดิมว่าเรื่องบางเรื่องผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปผมไม่อยากกลับไปอยู่ในความคลุมเครือกับฉินอีอีกแล้วทางตระกูลฉินคงจะไม่มีทางป่าวประกาศเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นในตระกูลออกไปหรอกคนที่รู้เรื่องราวในตอนนั้นน่าจะมีไม่มากผมไม่จำเป็นต้องไปทำให้เรื่องในอดีตมันเป็นประเด็นขึ้นมาอีกจนทำลายชื่อเสียงของเธอและกระทบความสัมพันธ์ของเธอกับผู้ชายของเธอ ผู้ชายเหรอจางเลี่ยเฉินถามกลับผู้ชายไหนหลิงยวนงุนงงไปเล็กน้อยเธอยังไม่แต่งงานเหรอจางเลี่ยเฉินหัวเราะแต่งอะไรกันล่ะแกลืมไปแล้วเหรอว่าเธอก็อายุพอๆกับแกตามกฎหมายของดินแดนเซียนแล้วเธอยังไม่ถึงอายุที่จะแต่งงาน กฎหมายของดินแดนเซียนระบุเอาไว้ว่าผู้ที่มีอายุ500 ปีเต็มถึงจะสามารถแต่งงานได้ เจตนาแรกเริ่มเดิมทีที่เขียนกฎหมายนี้ขึ้นมานั้นเป็นเพราะในดินแดนเซียนมียาวิเศษที่ใช้ยืดอายุขัยได้หากไม่เกิดเรื่องไม่คาดคิดอะไรอายุขัยของคนธรรมดาทั่วไปจะสามารถยืนยาวได้ถึง 1,000 ปีเลยทีเดียว หากแต่งงานมีบุตรเร็วอีกทั้งอายุขัยยังยืนยาวผลที่ตามมาคือดินแดนเซียนก็จะประสบปัญหาประชากรล้นดินแดน มีเพียงหลังจากแต่งงานแล้วเท่านั้นชายหญิงถึงจะมีลูกได้อย่างถูกกฎหมายมิเช่นนั้นจะต้องถูกลงโทษสถานหนัก ทันทีที่แต่งงานสองสามีภรรยาก็จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดตามกฎหมายไม่อาจแต่งงานได้อีกเป็นครั้งที่สอง สามารถหย่าร้างได้แต่ผลขององค์การหย่าร้างคือไม่อาจแต่งงานได้อีกไม่อาจมีลูกได้อีกทันทีที่หย่าก็จะหมายความว่าได้สละสิทธิการมีลูกไปแล้ว แต่แน่นอนก่อนอายุ500ปีจะไม่มีการควบคุมใดๆใครจะชอบใครสภาเซียนไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีกทั้งเรื่องแบบนี้มันก็ยากจะควบคุมได้บนโลกนี้จะมีสักกี่คนที่ไร้กิเลสอย่างแท้จริง หากไม่ผ่อนปรนเสียหน่อยจะเกิดเรื่องเอาได้การผ่อนปรนที่ว่านี้ดูไปแล้วคล้ายจะเป็นการคาดหวังว่าทุกคนจะให้ความสำคัญกับการเลือกคนที่จะมาเป็นคู่ครองของตนทว่าความจริงแล้วมันกลับเป็นวิธีการอันแยบยลในการควบคุมการเพิ่มขึ้นของประชากร ลองไปถามชายหญิงที่ยังไม่แต่งงานดูสิว่าจะมีสักกี่คนที่อยู่ด้วยกันไปหลายร้อยปีแล้วไม่รู้สึกเบื่อ หลังใช้ชีวิตแบบเดิมๆไปหลายร้อยปีชายหญิงทั้งหลายก็จะเฉยชาต่อเรื่องการแต่งงานนี้ไปมีหลายคนที่ยินดีแค่เพียงคบหากันธรรมดาหากไม่เจอคนที่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆโดยทั่วไปแล้วก็มักจะไม่ค่อยตกลงปลงใจเป็นสามีภรรยากันและนั่นก็จะเป็นการควบคุมการเพิ่มขึ้นของประชากรไปโดยปริยาย หลินยวนใจลอยไปเล็กน้อยก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าฉินอีอายุพอๆกันกับเขาจริงๆจึงเอ่ยถามอีกว่าคู่รักผู้ชายก็ไม่มี จางเลี่ยเฉินส่ายหน้าเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีหลังคบหากับแกเธอก็ไม่เคยหาใครอื่นเลยเหมือนว่าจะยุ่งอยู่กับกิจการภายในตระกูลฉินไม่มีใจจะไปสนใจเรื่องอื่น หลินยวนกล่าวไม่มีทางที่เธอจะอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตหรอกยังไงในอนาคตก็ต้องมีหากต้องไปเจอหน้าฉินเต้าเปียนอีกผมคงจะทนไม่ไหวผมไม่ไปหรอกตระกูลฉินน่ะ จางเลี่ยเฉินกล่าวแกไม่ต้องกังวลเรื่องฉินเต้าเปียนหรอกเขาเกษียณไปแล้วอายุของฉินเต้าเปียนเองก็ไม่ใช่น้อยแล้วคงจะอยู่ได้สัก100 ปีก็ถึงอายุขัยแล้วละมั้งฉินเต้าเปียนเกษียณไปตั้งแต่200 ปีก่อนเขามีลูกสาวอยู่เพียงคนเดียวที่เขาเกษียณเร็วก็เพื่อจะช่วยลูกสาวขึ้นมากุมบังเหียนบริษัทในตระกูลฉินในทุกวันนี้มีฉินอีเป็นหัวหน้าตระกูลพูดอีกอย่างคือฉินอีในตอนนี้เป็นเศรษฐีหญิงอันดับหนึ่งของเมืองปู่เชวี่ยอชื่อเสียงโด่งดังอย่าบอกนะว่าแกไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องนี้ เธอกลายเป็นเศรษฐีหญิงอันดับหนึ่งของเมืองปู่เชวี่ยอแล้วอย่างนั้นเหรอ หลินยวนส่ายศีรษะเงียบๆเขายังไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยจริงๆจางเลี่ยเฉินส่งเสียงเหอะๆดูถ้าตอนนั้นแกคงจะไม่ได้จริงใจกับฉินอีจริงๆสินะคิดแต่จะใช้ประโยชน์จากเธอไม่ได้มีความรู้สึกใดๆหลังไปเมืองหลวงแล้วถึงได้ไม่เคยสนใจอะไรฉินอีเลย ไม่เคยสนใจเลยอย่างนั้นเหรอความคิดของหลินยวนล่องลอยออกไปจำได้ว่าในตอนนั้นแรกๆเขาก็ยังสนใจเธออยู่บ้างภายหลังเมื่อเวลาล่วงเลยไปนานเข้าอีกทั้งตัวเองก็มีเรื่องอื่นให้จัดการเขาจึงค่อยๆลืมเลือนเธอไปแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจเธออีก เขาไม่อยากพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้อีกพลิกดูนามบัตรในมืออย่างตั้งใจพบว่าตำแหน่งของฉินอีนั้นคือประธานหอการค้าตระกูลฉินจริงดังว่า เขาเงยหน้ากล่าวว่าเรื่องพวกนั้นไม่สำคัญหรอกตอนนี้ผมต้องคืนเงินเธอลุงเฉินขอผมยืมสัก1 ล้านมุกสิ จางเลี่ยเฉินกรอกตามองบนฉันจะไปหาเงิน1 ล้านมุกมาจากไหน หลินยวนกล่าวจากนิสัยขี้เหนียวของลุงเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกกว่าหลายปีมานี้ลุงจะเก็บเงินได้ไม่ถึง1 ล้านมุกลุงให้ผมยืมก่อนสิเดี๋ยวผมรีบเอามาคืนให้ อันที่จริงแล้วเงิน1 ล้านมุกไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะอะไรสำหรับเขาเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเพียงแต่เขาไม่สะดวกที่จะเอาออกมา1 ล้านมุกจะบอกว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะแต่สำหรับคนธรรมดาแล้วมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเช่นกันเขาซึ่งมีสภาพตกอับแบบนี้อีกทั้งจากสถานการณ์ของเขาในเมืองหลวงก่อนหน้านี้หากจู่ๆเขาหยิบเอาเงินจำนวนมากขนาดนี้ออกมาเขาคงยากจะอธิบายได้แบบนั้นมันจะทำให้เกิดปัญหายุ่งยากที่ไม่จำเป็นขึ้นมาได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำให้เงินเปลี่ยนมืออย่างเหมาะสมเสียก่อนภายในใจหวังว่าลุงเฉินจะออกเงินก้อนนี้ให้ก่อนจากนั้นเขาค่อยแอบคืนเงินให้ลุงเฉิน จางเลี่ยเฉินโบกมือเอ่ยปฏิเสธอย่างไม่ลังเลอย่ามาพูดเรื่องรีบอะไรพวกนี้กับฉันเลยพูดเรื่องเงินแล้วมันจะผิดใจกันเปล่าๆกฎของฉันคือไม่ให้ใครยืมเงินอีกอย่างคือฉันไม่มีหรอกถึงต่อให้มีฉันก็ไม่กล้าให้แกยืมเหมือนกันเมื่อกี้ตอนที่ออกไปส่งเธอเธอยังเตือนฉันอยู่เลยว่าไม่ให้ฉันสอดมือเข้ามายุ่งเรื่องนี้ แกเองก็คงจะรู้ว่าในดินแดนเซียนกิจการโรงแพทย์เล็กๆอย่างฉันเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าไรนักทุกวันนี้ที่โรงอีหลิวของฉันยังพอไปได้ก็เป็นเพราะความช่วยเหลือจากเธอทั้งนั้นเพราะเธอเอ่ยปากพนักงานของตระกูลฉินทุกคนเจ็บป่วยเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะมาหาฉันกันหมดอิทธิพลในเมืองปูเชวี่ยอของเธอมีไม่น้อยถ้าฉันกล้าขัดคำสั่งเธออย่าว่าแต่ปิดกิจการของฉันเลยแค่เธอเอ่ยปากออกมาก็มีคนตั้งเยอะตั้งแยะที่พร้อมจะเล่นงานฉันแล้วถ้าเธออยากเก็บฉันนะเหรอแค่สั่งออกมาคำเดียวเท่านั้นแหละ การที่เธอนั่งอยู่ในตำแหน่งเศรษฐีหญิงอันดับหนึ่งของเมืองปูเชวี่ยอได้มั่นคงแบบนี้แกคิดว่ามันเป็นการสร้างภาพเฉยๆอย่างนั้นหรือ ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะว่าอย่าได้ขัดใจเธอก้มหน้ายอมรับชะตากรรมซะเถอะหากทำให้เธอโกรธแกหนีไม่พ้นหรอกแล้วก็ไม่มีทางอยู่ในเมืองปูเชวี่ยอได้ด้วยฉันเองก็ไม่กลับรับแกมาอยู่ที่นี่หรอก ถ้าเธอเจ็บแค้นเรื่องในอดีตแล้วคิดจะแก้แค้นแกจริงๆแล้วก็แกคิดว่าแค่คืนเงินแล้วมันจะจบเหรอ หลิงยวนขมวดคิ้วไม่พูดอะไร สายตาของจางเลี่ยเฉินมองไปยังบาดแผลที่มีเลือดไหลซึมออกมาบนขาของเขาก่อนกล่าวว่าพิษผนึกมารนะแกใช้พลังสะกดมันเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์หากใช้ต่อไปสภาวะของแกก็จะถูกผนึกเอาไว้มากขึ้นกว่าเดิมยังจะรักษาอยู่ไหม ถ้ายังอยากรักษาก็ต้องรีบรักษาเสียแต่เนิ่นๆไปนอนตรงนั้นซะจางเลี่ยเฉินชี้นิ้วไปยังเตียงที่อยู่ในห้องตรวจโรคหลิงยวนหมุนกายเดินกับโผลกกระเพลกไปข้างเตียงก่อนจะนั่งลงแล้วเอนตัวนอนลงไป จางเลี่ยเฉินเดินออกไปครู่หนึ่งจากนั้นอุ้มน้ำเต้าเหล็กลูกหนึ่งเดินเข้ามายืนอยู่ข้างหลิงยวนที่นอนราบก่อนจะเอ่ยเตือนอีกครั้งว่าวิธีการรักษาของฉันมันจะทำให้สภาวะที่แกผนึกเอาไว้สลายไปพร้อมกับพิษผนึกมารสภาวะที่แกทนลำบากบำเพ็ญมานานหลายปีจะหายไปเกือบครึ่งแกแน่ใจนะว่าจะให้ฉันลงมือหลิงยวนพูดอย่างใจเย็นลงมือเถอะจางเลี่ยเฉินกล่าวมันจะเจ็บมากนะทนหน่อยล่ะ หลิงยวนส่งเสียงว่าอืมจางเลี่ยเฉินขยับก้าวมายังตำแหน่งขาที่บาดเจ็บของเขาดึงจุกที่ปิดขวดน้ำเต้าสีม่วงทองออกด้านในน้ำเต้ามีเสียงหึ่งหึ่งดังลอยออกมาจากนั้นหมอกควันสีเขียวกลุ่มหนึ่งก็พวยพุ่งออกมาในพริบตาลอยวนอยู่ภายในห้องตรวจโรคหลิงยวนใช้เนตรทิพย์เพ่งมองพบว่านั่นมิใช่หมอกควันสีเขียวหากแต่เป็นแมลงที่มีขนาดเล็กจนกระทั่งเนตรทิพย์ก็ยังมองแทบไม่ชัดจำนวนนับไม่ถ้วนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มือข้างหนึ่งของจางเลี่ยเฉินอุ้มน้ำเต้าไว้มืออีกข้างหนึ่งหมุนนวลไร้พลังค่อยๆบังคับทิศทางการโบยบินของหมอกควันสีเขียวกลุ่มนั้น หลังจากควบคุมให้หมอกควันสีเขียวหมุนนวลเป็นวงกลมจู่ๆนิ้วมือของเขาพลันยื่นออกไปชี้ไปยังบาดแผลบนต้นขาของหลิงยวน หมอกควันสีเขียวลอยพุ่งลงไปราวอสรพิษมุดเข้าไปในบาดแผลคล้ายว่าบาดแผลได้ดูดกลืนหมอกควันสีเขียวสายนั้นเข้าไปอย่างไรอย่างนั้น อึกหลิงยวนส่งเสียงออกมาด้วยความเจ็บปวดร่างกายสั่นเทิ้มอย่างไม่อาจควบคุมได้ จางเลี่ยเฉินกล่าวว่าแมลงตัวเล็กๆพวกนี้จะชอนชัยไปตามเส้นเลือดและเส้นลมปราณของแกเพื่อกลืนกินและกำจัดพิษผนึกมารในตัวแกอย่าใช้พลังต้านมัน หลิงยวนทำตามที่ลุงเฉินว่าล้มเลิกการขัดขืนแม้นจะได้รับคำเตือนและเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ก็ยังคิดไม่ถึงอยู่ดีว่ามันจะเจ็บปวดจนยากจะจินตนาการได้เช่นนี้ หลังหมอกควันสีเขียวทะลวงเข้าไปในบาดแผลและแทรกซึมเข้าไปในร่างกายจนหมดร่างกายของหลิงยวนก็ยิ่งสั่นเทิมขึ้นมาอย่างรุนแรงเหงื่อโซมกายราวกับอาบน้ำฝนมือทั้งสองกำขอบเตียงเอาไว้แน่นร่างกายค่อยๆหดเกร็ง จางเลี่ยเฉินพลันลงมือนิ้วมือนิ้วหนึ่งจิ้มลงบนกายของหลิงยวนหลิงยวนตาเหลือกศีรษะหันไปอีกทางหมดสติไปในทันที จุลภาคจุลภาคจุดจุดยามราตรีบนเขาที่สูงที่สุดในเมืองปูเชวี่ยอแสงไฟสว่างไสวนั่นคือสถานที่ตั้งของสำนักงานเจ้าเมือง หลังส่งจูลี่แล้วอีกงอเทาที่เดินทางกลับมาก็เข้ามายังด้านในโถงใหญ่ก่อนกล่าวกับลั่วเทียนเหอว่าท่านเจ้าเมืองทางเมืองหลวงส่งข่าวกลับมาสืบประวัติของหลัวคังอันผู้นั้นได้แล้วครับ ในมือของลั่วเทียนเหอถือหนังสือโครงการไว้ฉบับหนึ่งเป็นหนังสือโครงการที่จูลี่มอบให้เขา จูลี่ไม่ทำให้เขาต้องผิดหวังตัวคนมาถึงโครงการจัดตั้งสถานีออกอากาศของเมืองปู่เชวี่ยอก็ร่างเอาไว้เรียบร้อย ลั่วเทียนเหอได้ยินดังนั้นจึงเงยหน้าขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้าง ถีงอเทาหมุนตัวเดินไปด้านหน้าโต๊ะตัวหนึ่งกดแผ่นโลหะทรงกลมที่วางอยู่บนโต๊ะจากนั้นหยิบเอาแท่งคริสตัลทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแท่งเล็กๆแท่งหนึ่งออกมาเสียบเข้าไปในแผ่นทรงกลมม่านแสงแถบหนึ่งปรากฏขึ้นมาในพริบตาฉายภาพคนที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดส่งเสียงดังกัมปนาท ลั่วเทียนเหอคุ้นเคยกับภาพเหตุการณ์นี้เป็นอย่างดีในดินแดนเซียนตอนนี้คงจะไม่มีใครไม่รู้จักภาพนี้มันคือภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนบุกเข้าโจมตีเมืองหลวงของดินแดนเซียน ทีงอเทาปรับความเร็วในการฉายภาพหลังเร่งความเร็วจนไปถึงภาพเหตุการณ์ที่คนตัวสูงใหญ่ราวตึกสองคนเข้าโรมรันกันเขาถึงจะปรับความเร็วการฉายภาพเป็นปกติ ลำแสงสองสายรวดเร็วดั่งสายฟ้าฟาดปะทะห้ำหั่นเข้าด้วยกันอานุภาพทำลายล้างรุนแรงทำให้อากาศรอบข้างปรากฏเค้าลางแห่งความพังพินาศผืนดินสะเทือนเลือนลั่นราวกับฟ้าจะถล่มดินจะทลายจริงๆอย่างไรอย่างนั้นดุเดือดรุนแรงจนยากจะจินตนาการได้ ลำแสงทั้งสองสายที่เข้าปะทะกันหยุดนิ่งเผยร่างที่แท้จริงออกมานั่นคือเทพมหาวิญญาณสององค์กำลังห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด เทพมหาวิญญาณองค์หนึ่งมีใบหน้าดั่งบุรุษหนุ่มหน้าหยกรูปงามสวมที่ครอบมวยผมสีม่วงทองเท้าสวมรองเท้าท่องเมคาบนร่างสวมเกราะทองในมือถือเงาเทียมสวรรค์ท่าทางหน้ายำเกรงและนั่นก็คือหยางเจินเทพสงครามอันดับหนึ่งแห่งสภาเซียนผู้คนเรียกขานว่าท่านสอง ใบหน้าที่เทพมหาวิญญาณองค์นี้จำลองขึ้นมาคือโฉมหน้าดั้งเดิมของท่านสองและเป็นเทพมหาวิญญาณที่สภาเซียนสร้างขึ้นมาให้ท่านสองเป็นการเฉพาะ กองทัพเทพมหาวิญญาณของสภาเซียนส่วนใหญ่แล้วจะมีหน้าตาเหมือนกันมีเพียงบุคคลระดับสูงเท่านั้นถึงจะได้รับเกียรติในการวัดร่างกายเพื่อหลอมเทพมหาวิญญาณขึ้นมาเป็นการเฉพาะ เทพมหาสงครามที่กำลังสู้อยู่กับเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีหน้าตาเหมือนผู้ควบคุมของมันบนร่างกายส่วนใหญ่เป็นสีดำรูปลักษณ์ภายนอกเผยความดื้อรั้นและป่าเถื่อนตรงหว่างคิ้วมีลวดลายดั่งหน้าผากเสือปรากดอเป็นคำว่าหวังขึ้นมาให้เห็นจางๆในมือถือทวนจอมราชันนั่นคือหนึ่งใน13มารสวรรค์ผู้ถูกเรียกว่าป้าหวัง ปลายทวนจอมราชันอันแหลมคมมุ่งทำลายศีรษะของเทพมหาวิญญาณของท่านสองท่านสองใช้เงาเทียมสวรรค์เข้าขวางรับเอาไว้ ขณะที่ทั้งสองอยู่ในช่วงจังหวะยื้อยุดกันจู่ๆเทพมหาวิญญาณองค์หนึ่งก็พุ่งถอลาออกมาฉวยโอกาสถีบเทพมหาวิญญาณของป้าหวังกระเด็นลอยออกไป โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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 จุด